เราไปดูทีมงาน HPC กันนะคะ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ไอ้ ไหนบอกว่าลงมาช่วยเขาแต่งร้านมาทำอะไรอยู่เนี่ย
ปั่นจักรยานเล่น
อะไรไหนดูไหนดูอุ้ย บอกว่าจะลงมาช่วยเขาแต่งร้านมาปั่นจักรยานเล่น พาไปดูเขาแต่งร้านกันก่อนเร็วไป อ่าอันนี้ประธานชอยนะคะ นี่ดูกำลังแต่งร้านอยู่
นี่บรรยากาศก่อนวันวาเลนไทน์ก่อนวันวาเลนไทน์วันนี้วันที่สิบสามกุมภา
สามกุมภาคือวันฮาโลวีน
ไม่ใช่พีวาเลนไทน์
อ๋อ
เออแล้วก็เลยมีการแต่งร้านกันนิดนึงนี่นักชงรถประจำร้าน
ผู้จัดการท็อป
เป็นผู้จัดการท็อปด้วย
อ๋อผู้จัดการท็อปก็ทำอะไรอยู่
ท็อปซาจังงิม
ผู้จัดการท็อป นี่ไง
<laughs> และป้าย HPC ของเรา ก็มีแต่ความ รักนี่ กำลังแต่งร้านอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าของไม่พอเลยสั่งให้เขาไปซื้อมาเพิ่ม นะเอาให้หัวใจเต็มร้านไปหมดไปเลย นะแล้วก็พี่เข้ามาใกล้ผมหน่อยใกล้อีก มาอีก มาอีกมาอีกมาอีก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  โอ้ยเยอะไปอัปเดตโปรนิดนึงเราอะแจกบัตรเติมน้ำมันใช่ไหมสำหรับคนที่จองเนี่ยหนึ่งพันนะเป็นโปรตรุษจีนตอนนี้บัตรเติมน้ำมันหมื่นบาทเนี่ยแตกไปแล้วตั้งแต่เอาผ่านสีเทาวันนี้ก็เลยสำหรับคนที่มาจองเนี่ยจาก
จีน
หนึ่งพัน บาทอัพเป็น สองพัน บาทสำหรับลูกค้าที่เข้ามาจอง
อันนี้คือโปรอะไรโปรวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
ฮะ เป็นโปรวันวาเลนไทน์เพราะว่าหนึ่งพันมันเป็นเลขเดี่ยวไม่เอาไม่สวยมีอยู่ห้ารางวัล
นี่กี่รางวัล ห้ารางวัลโปรวันโปรวันวาเลนไทน์มีทั้งหมดห้ารางวัลรางวัลละ
ห้ารางวัล สองพันบาท
ดูหมีเขายังรักกันเลยอะปื้มดูสิ
โอ้ ตัวหมีก็ยังมีคู่แต่ตัวกูไม่เคยมีใคร
โอ้โหน่ารักเนาะ
<laughs> โปรนั่นแหละครับอัปเดตเป็นจากพันหนึ่งเป็นสองพันบาทเข้ามาจองกันได้ภายในเดือนนี้